ก็ สั่งคลิปยาต่อไปนะ ทำตอนที่เรามีไฟเมื่อเราเหนื่อยล้าเราก็พักผ่อนเนาะ เราเหนื่อยล้าแล้วก็พักผ่อนผมก็คือมีเวลาช่วงพักมันมันมันขี้เกียจบางครั้งมันขี้เกียจมันดาวลงอะไรเงี้ย มันไม่มีความขยันทุกวันนะเพื่อนๆนะมันทำนานๆบ่อยๆมันไม่ active มันไม่อะไรมันก็รู้สึกเบื่อเบื่อ down ๆแล้วก็ drop ลงใช่ไหมแล้วก็พักผ่อนเมื่อมีเรามีแบบว่ามีใจฟูขึ้นมา เออก็กลับมาทำต่ออะไรประมาณนี้นะ มันเป็นช่วงของอารมณ์เพื่อนนะมีขึ้นมีลงมีความสุขมีความทุกข์อยู่ปะปนอยู่ทุกวันนะนะ อืมคอนเทนต์ก็หลากหลายนะก็แล้วแต่เราจะทำนึกอะไรทำไปนะตามอารมณ์เราเนี่ยแหละตอนนี้มาดู ผมเพาะมะเขือไว้นะตอนนี้มันเหมือนมดเหมือนมดอ่ามดน่าจะ ลากเมล็ดพันธุ์ผมไปกินหมดเลยมั้งเนี่ย มันก็เลยแบบว่ารุ่นที่สองก็เลยไม่ไม่ไม่ มันเพาะไม่ได้แบบ ได้เยอะเนาะแต่ว่าก็เอามาซ่อมเลยนะเนี่ยมะเขือเนี่ยรุ่นรุ่นในรุ่นแรก แต่รุ่นสองที่ผมหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วมันมันยังไม่ขึ้นเมล็ดมันขึ้นอยู่แต่คือผมไม่ทันได้ขึ้นนะนะก็คือ เออมด มดน่าจะลากไปกินอ่ะ นี่มะนาวมัน มะนาวกำลังแบบงามเลยนะเพื่อนนะ เห็นไหม <laughs> เออ ตอนนี้ก็เริ่มมีใจฟูขึ้นมาอยากจะเอออยากจะทำอะไรที่แบบว่าเออ คอนเทนต์เราทำนู่นมั่งทำให้มันหลากหลายเนาะ คอนเทนต์ถ้าเรามีให้มีหลากหลายมั่งไม่แบบไม่ไม่จำเจไม่อะไรเนาะตอนนี้ผมก็เอาช่วงส่วนของ เอ ไอ มาช่วยในการสร้างคอนเทนต์นะ บางครั้งเราไม่เราตันแล้วก็เอาคอนเทนต์ในส่วนของ เอ ไอ มาสร้างคอนเทนต์ด้วยนะยุคนี้เป็นยุคต่อไปนี่เป็นยุคของ เอ ไอ เพื่อนๆนะเราสามารถสร้างคอนเทนต์จาก เอ ไอ ได้เลยเพื่อนๆนะ เออแล้วก็ดูว่าถ้าก็มีเห็นไหมป้ายป้าย creator เห็นไหม สร้างโดย เอ ไอ สร้างโดย เอ ไอ เห็นไหมมาจาก เอ ไอ ที่ผมทำคลิปแหละมันก็ต้องแบบว่าเออก็ต้องบอกให้เขาทราบให้ เอ ไอ ทราบว่านี่นี่คลิปจากการสร้างของ เอ ไอ นะ อืม นี่มาดู มะม่วงอ่า <coughs> กุ้ยเฟยเพื่อนๆนะ มะม่วงไอ้มะม่วงพันธุ์ไต้หวันที่เขาประกวดชนะเลิศอันดับหนึ่งนะ เคยกินอยู่แล้วอร่อยมากเพราะผมเคยไปทำสวนมะม่วงมาก่อนนะ มะมอยมะมอยมะมอยเถอะมะมอยแล้วกันนะเออเอาหน้าเตาออกมั่งดีกว่านะ นี่จะอมเพื่อนออกยอดอ่อนเยอะมากไปหมดแล้วเพื่อนเนี่ยนะ เห็นไหมล่ะ อืมจะอมนะ แต่ว่าขนุนนี่ยังไงก็ไม่รู้มันแก่นๆเพื่อนนะ ขนุนเนี่ย ผมจะเดินช้าๆกันเดี๋ยวมันจะสายเนาะ แก่นๆอันนี้น่าจะกินไม่ได้แล้วเพื่อนแข็งเลย ผมชอบตำขนุนนะ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าน่าจะมาเอ่อลูกไม่สมบูรณ์นะเพื่อนนะ ลูกไม่สมบูรณ์นะ นี่ก็ลงพื้นอย่างเงี้ยไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะ บรรยากาศในสวนพาชมในสวน เดี๋ยวให้ดูมะม่วงนะมะม่วงไอ้งาช้างแดงลูกใหญ่มากเพื่อนๆลูกใหญ่มาก ผมพยายามเดินไม่ไหวนะ นี่ ลูกหม่อน อืม เปรี้ยวอ่ะ ธรรมดาสุกมันจะหวานนะ เดี๋ยวดู ใหญ่มากเพื่อนๆ ห่อไว้ถ้าไม่ห่อไว้เพื่อนๆนะก็คือแมลงก็จะกวนไงเห็นไหม ใหญ่ไหมใหญ่กว่ามือผมอีกเลยเนี่ยดูดิ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ประมาณสักสามสิบเซนได้มั้งเนี่ยความยาวเนี่ยนะใหญ่มากเพื่อนๆใหญ่มากเลย นี่ห่อไว้ ไหนดูมือผมนี่ ดูลูกกันนี่ ปลูกไว้ผสมผสานหลากหลายเพื่อนในสวนผมก็มันมีหลายอย่างเนาะที่ปลูกไว้ เนี่ยเวลาเดินคุยมันได้คลิปยาวได้ได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆนะ แต่เออบางครั้งเราก็ขี้เกียจอะนะบอกตรง นะ น้อยหน่าน้อยหน่าไอ้ช่วงนี้ถ้าออกช่วงนี้ดีเพราะว่าเป็นมันช่วงหน้าฝนเนาะ หน้าแล้งออกลูกมามันก็แกนร่วง พอเราไม่ได้ให้น้ำไงตอนนี้หน้าฝนไม่เป็นไรโอเคเลยอยู่ นี่ละมุดเพื่อนๆ เห็นละมุดไหม เห็นไหมล่ะ อืมเห็นไหมได้คลิปยาวแล้วเนี่ยนะ เออแต่คลิปยาวเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปบางครั้งแต่ว่ามัน เออบอกไม่ถูกกันไม่ค่อยลงคลิปยาวผมนะ อันนี้มะม่วงเราพันธุ์มะม่วงนี่มะม่วงนี่ก็โอเคนะมะม่วงนี่อร่อยมากมะม่วงพันธุ์นี้ อกร่องมันเพื่อนมะม่วงร่องมีต้นเดียวที่ที่สวนผมนะ นี่เห็นไหมมะม่วงอกร่องเห็นไหม ไม่ต้องซื้อเขากินมันเพื่อนมะม่วง แต่มะม่วงอกร่องอะแมลงมันไม่ค่อยจะกวนเท่าไหร่นะผมสังเกตดูนะ นี่ นี่นี่ แต่ว่าปีนี้ไม่ดกเพื่อนเพราะว่ามันช่วงช่วงเมษาช่วงกำลังมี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 ช่อมีดอกอ่ะ มันร้อนจัดเราไม่ได้รดน้ำมันก็ดอกช่อมันก็ร่วงไปเยอะมากเลยไง เพราะนั้นผลผลิตมันไม่ได้เยอะปีนี้ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะไม่ได้ดกเลย แล้วส้มก็เหมือนกันส้มไปดูส้มดีกว่า ไอ้ <coughs> ผมจะเดินช้าๆก่อนนะมันจะสายหรือเปล่าเนี่ย อืม มาดูส้มก่อนส้มเขียวหวานเพื่อนเดี๋ยวผมก็จบจากส้มเขียวหวานก็คงจะ อ่าหยุด stop คลิปแค่นี้ก่อนแล้วก็แล้วก็ถ่ายใหม่นะเพื่อนแล้วถ้าถ่ายนานจะร้อนไหม ส้มเขียวหวานเพื่อนเห็นไหม ลูกก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพื่อนนะมันมันผ่านเมษามาได้เนี่ยมันก็โหสุดยอดแล้วนะ เนี่ยมีนาเมษาเนี่ยออกช่วงเมษมีนาออกดอกอ่ะ มันก็ไม่ได้ดกมากนะ แล้วลูกก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มันก็จะเหลืองแดดอ่ะมันจะเหลืองแดดมันก็เลยแบบไม่โตไม่โตเท่าที่ควรนะ อืมโอเคเพื่อนๆได้คลิปยาวแล้วได้คลิปยาวแล้ว แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปดูสวนต่อคลิปต่อไปแล้วกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวพาไปดูสระด้วย สระที่เขาขุดช่วงเดิมถ่ายตอนนั้นนะแล้วตรงนี้ไม่รู้มันมีน้ำขึ้นเยอะขนาดไหนไม่รู้นะ อืมเดือนนี้ก็โอเคเป็นเดือนเดือนที่ เอ่อพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนที่ฝนตกได้ดีมากนะ เดี๋ยวดูเดือนหน้าแล้วกัน มิถุนาว่าจะฝนตก ฉ่ำแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเรากลัวภาวนาอย่าให้ถึงช่วงแล้วกันเพราะต้นไม้เรา เราลงเมล็ดกล้าไปเยอะแล้วไงกลัวว่าจะมีผล ต่อเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยข้าวโพดอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้น้ำก็จะฝ่อไปเลยนะ โอเคเพื่อนได้เจอกันใหม่นะอีสวัสดีครับ